ถ้ามึงรู้ไหมเนี่ยไอ้ล็อกกับไอ้โกมันไปถ่ายเงินเข้ามา 10M น่ะ SMD อีกอะ
ถ่ายได้ไง
ไอ้โลมันไปงัดร้านแล้วมันอะ
แล้วไอ้สัญญาเบลลิงอะ
ไอ้โกแล้วมึงแล้วไอ้พี่โตเกียวฟังไงโก บอกพี่โตเกียวไปยัง
เรื่องอะไรวะพี่
อันนี้ดิในมันนี่
19,000อ่ะ
เจ๊ง
ปัดไป19,000นะ
ไอ้โกกับเราไปเล่าให้เขาฟังว่ามันไป รีดไถประชาชนมาได้ 10M อ่ะ
เล่าแล้วเล่าให้ฟังแล้วไปกดตังค์มาแล้ว10
ทำไมพวกมึงโหดจังวะ
ไม่ส่งเงินแก๊งกันเลย
ตอนแรกไม่ผมไม่รู้เว้ยว่าตอนแรกเอาจริงๆนะผมอยากได้แคป
อ๋อ กระบะนะ
ใช่ใช่
แคปที่ว่าเหรอ มึงอยากได้แคปเท่าไหร่
เอาไปใส่ตู้นะหมีเมาเสร็จแล้ว
ตอนแรกว่าจะเอาแคปมาให้แก๊งไงเพราะผมขี้เกียจส่งแคปละ
แล้วไปทำไมเขาถึงจ่ายจริงๆจริงๆเขามีสัญญากับกูอยู่นะว่าจะไม่ได้เรียกแล้วก็อะไรอะทำไมเขาถึงยอมจ่ายง่ายวะ
เพราะว่าผมคุยไง
จริงๆเขาไม่ต้องจ่ายก็ได้นะกูพูดตรงนะ
ก็เพราะว่าผมคุยไงเขารีบควักเลยแหละวันนั้น
เออ จริงๆแล้วอีกอย่างมันก็ตีไม่ได้ด้วย อย่างที่มึงเล่าให้กูอ่ะมันก็คือเรื่องงานร้าน เพลงเฮียอะไรวะ ปิดแม่งเลย มึงเรียกเขา 10M เลยเหรอ
เรียก15พี่แต่มันลดเหลือ10มันขอต่อ
ขอต่อเหรอ ถ้าเป็นพี่ขอต่อมันก็จะขึ้นเป็น 17M อ่ะน้อง จริง
เอาให้พี่เกียรติงานเห็นบอกจะดันปืนบอกสี่ให้น้องๆ
เรามีแค่2คนเนี่ยนะ
เออมันพี่กำลังคุยอยู่อีกอย่างก็คือเดี๋ยวอาจจะแบบ ไอเนี่ยมันก็หายากเว้ยไอ obsidian อ่ะอาจจะให้ส่งแบบอาทิตย์ละไม่กี่คนละ10คนละ20ก็พออะไรเงี้ยมันก็ได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวให้แกงซื้อไอพวกอันนี้ให้พวกไข่มุกพวกอะไรให้กูก็อยากดันให้พวก จริงๆอยากดันให้พวกปืนหลักก่อน
พี่ คนละ5ชุดก็พอแล้วนะเอาแบบ
ไอ้โกมันเล่นปืนในไฟอ่ะมันยิงใกล้มันไม่ต้องบวกสี่
แต่ไม่แต่สุดท้ายก็บวกสี่มันก็ต้องใช้เวลาไล่เคสมันใช้มันจำเป็นหมดอ่ะเต็ง
ใช่แล้วผมก็อยากได้ปืนบอก5ครับพี่เกต
เออเรื่องของมึงเถอะถ้าบวก5น้อง
อ๋อไอ้พวกนั้นอ่ะปล่อยโสกันทิ้งนะเนี่ย
โอ้ยบวก5มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือ นำหน้าแพดอ่ะเข้าใจปะ เออไอ้พวกบวก5พวกอะไรอ่ะมันแบบแต่ว่าตอนนี้มันต้องบวก4ก่อนอ่ะ โอ้ยได้ชวนกูต่อย
แต่เขาเดินมาจ่ายพี่เอง
ไอ้ตั้ม มึงรู้ไหมเนี่ยไอ้ล็อกกับไอ้โกมันไปถ่ายเงินเข้ามา 10M น่ะ
ถ่ายใครวะ
SMD อีกอะ
ถ่ายได้ไง
ไอ้โลมันไปงัดร้าน แล้วมันอ่ะ มันคุยกันแล้วว่ามันจะไม่งัดแล้วกูก็เลยไปถามมันมันบอกว่าเออพี่ผมไม่งัดแล้วผมขอโทษแล้วหลังจากนั้นมามันก็ไปงัดอีก2รอบมั้งมันก็เลยโดนไป
แล้วไอ้สัญญาเบลลิงอ่ะ
สัญญามันก็ใช่ไงกูก็จริงๆมันไม่จำเป็นต้องจ่ายแต่กูว่างงเหมือนกันว่ามันจะจ่ายทำไมแต่มันจ่ายไปแล้วก็เรื่องของมัน เงินมันมาแล้วอ่ะ
เงินมาของไป
เงินมาก็ไปแล้วจ้า
คือเราเรียกกับอะไรกับมันไม่ได้เลยวะพี่กดสัญญาเลยที่ว่า
เราต้องคือเงินมันให้หมดไงใช่ปะ
คืนหมดแล้วมันต้องบ้านเวล3
ถ้ามันเหลี่ยมไม่อัพขึ้นมาทำไงวะ
มันได้กูก็ดูอยู่
ไม่อัพเราก็ตีได้ดี
มันไม่อัพมันก็ตี กูว่านับอยู่เหมือนกันว่ามันได้เท่าไหร่แล้วมันควรที่จะอัพหรือยัง แต่มันอัพมันอัพไปนี่มาแล้ว
หาหนึ่งหนึ่งมีที่เก่งที่สุดตรงนี้
ป่ะโผ
พี่เกตน่าจะโหดสุด
โผไปไหนมีหนึ่งหนึ่งไปดิไปโชว์ไป
เอาเล่นไม่เป็น
ไปเร็ว
เอา
เออ
ปากหลามกับสวิตเบด
เออใช่สวิตเบดใครเขาจะไปสู้ไหววะ
ผมมาถามพี่เกตอยู่แต่พี่เกตเขายังไม่รู้ตัว
กูไม่ไหวเว้ยสวิตเบดมาเบิร์นเกาะเบิร์นเพมาไม้กับกูดีกว่ามากูขอแก้ไม้มา ให้มันจะได้เลิกเฟี้ยนสักที
พี่เกตยังไม่มีไม้บ่วงอีกเหรอ
เออเลิกเฟี้ยนสักที
เออเห็น stream อยู่ไหมก็นี่ไง
อ๋อโอเค
นี่นะถูกปะล่ะ
ได้
ไม่วันนี้ไม่มีขี่ม้าเหรอพี่ชาย
ไป ถ้าไปขี่หลังนู่นหลังเที่ยงคืนไปขี่ด้วยกันไหมล่ะน้อง กูโดนไอ้พวก
พี่โตเกียวผมเห็นพี่เกตไปจีบสาวในเดมครับ
จริงอ่ะ
เขา
อันนี้พี่ไม่รู้นะ
เขาแอบอ้างว่าแบบเหมือนเป็นพวกเด็กอะพี่เกตก็ตอใหญ่กับพวกเด็กน้อยที่เขาเล่นเป็นโลพวกเด็กๆกับพี่
อันนี้เงียบคืออะไรเนี่ยตัวเองไม่แก้ตัวเลยเหรอ
ไม่จริง
ไม่คือเขาไม่ได้เชิงจีบหรอกแต่เขาไปจอแจไม่หยุดครับพี่โตเกียวนี่ผมบอกเลย
ไม่ใช่หรอกเขาแค่รับมาเป็นน้องสาวเฉย
โอ้โหพี่โตเกียว
ดูดิดูดิดูดิ
น้องสาวด้วยเหรอ
ไม่มีแหมพูดเล่น
อย่ามา
พูดเล่นเฉยๆเอาแล้วมีน้องสาวไม่ได้เหรออ่ะจริงๆ
ไม่ก็คือถ้าตัวเองทำตัวเองก็บอกเขาแต่นี่คือตัวเองไม่เคยบอกเลย
ก็ไม่มี แค่ลองเฉยๆว่าแบบจะมีอาการอะไรไงแค่นั้นเอง แต่ยังมีน้องชายได้เลย
ไปธนาคารกันพี่ต้อง
เออ
ไปธนาคารดีเมื่อวานโดนกระทืบดีธนาคารอ่ะ
พี่ขอ
ใช่หรอใครมา
กระทืบนะโดนเลยรักกระทืบอ่ะ
โดนรักมากระทืบลืมอ่ะ
10 กว่าคนอ่ะ
ขอสับพี่ขอครับพี่ขอครับ
อะไรวะ
พี่โตเกียววานโดนเลยรักกระทืบที่ธนาคารใหญ่อ่ะ
ใคร
เฮ้ย
คือไม่กลับดิ
จริงเมื่อวานเราไม่ได้มา
ไปดิเดี๋ยวเราไปรอกันเลย
ใช่หรอแล้วพวกเขามากี่คน
เอ้า กูไปเนี่ย
มา10 กว่าคนพี่พวกผม3 คนมันไม่มีใครมาเลย
เดี๋ยววันนี้กูให้พวกมึงไปยืนกัน3 คนเหมือนเดิมแล้วกูจะไปแอบ
เห็นโทรหาพี่
โอเคปะ
เออไปด้วยเลยเนาะ
พวกเอารถแปบด้วยนะ
เลย
เจ๊ไม่มีรถไปว่ะ
ได้ไงรถข้างหน้าเขามันนี่ มันยังไม่ถึงเวลาเลย
ก็ไปรอให้มันดูหน้าเยอะๆไง
มึงขับชนคนมึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอฮะ เดี๋ยวกูตบกระบาลแม่งเลย
ว่าไงฟิกคุยกับชอนยัง
คุยแล้ว
เออเท่ากับวันนี้มึงจะได้ดอกแค่1 ล้านนะส่วนเงิน 10M กูคืนชอนไปละ
แต่ด้านเนี้ย
อ่ะเรียกอะไรเอาดอกไปเลยเดี๋ยวกูไปเก็บเอาเอง
982อยากได้อันเนี้ย
อะไร
อยากได้อันเนี้ย
ไปแลกสิมันไม่แพงเนี่ย200,000 กว่าบาทเอง
787ตัวเองละดอกเขาอ่ะ
ไม่ถึงผมไม่มีแล้ว
เอาไปเลยปะ
เอาเลย
ผมไม่มีแล้วอ่ะ หมายถึงว่าไม่
ฟิกมึงอย่าทำตัวเป็นเด็กหน่อยวะฟิก
อ้าวท่าน
ท่านเทินอะไร
ไอ้ฟิกนี่โตใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้
โหโตดีเห็นแชร์ตรงตอรี่
เออ
ใครก็ไม่รู้อ่ะแชร์นมอ่ะเป็นเด็กเป็นเล็ก
โอ้ยเดี๋ยวความจริงมาพูดแต่นี้มันถ่ายหน้ากระจกทุกวันแล้วแบบใส่เสื้อแบบ
มึงแชร์แบบมึงแชร์ใครเขาอ่ะคนนั้นเขาคือใครอ่ะฟิก
แฟนผมไง
แฟนมัน
โอ้โห
มันขนาดนั้นเลยเหรอเนาะ
เออมันขนาดนั้นเลยเหรอวะน้องมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อาการมันเป็นยังไงวะฟิก
ไม่
โอ้ยเฮีย
ไอ้ฟิกล่อของลูกโตแต่เด็กอ่ะเอาง่ายๆเอาแต่เด็ก
ฟิก นั่นแฟนมึงนะกูว่าไม่ใช่แม่นะจะไปกินนมเขาอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แฟนก็กินได้
โอ้โหฟิกใจมึงแตกแล้วแบบเนี้ยน้องมึงไม่เอาอะไรแล้วน้องอันนี้กูถามตรงๆนะมึงคบกับเขานานยังอะฮะ
เดือนละเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วเหรอแล้วมีแบบว่าวันครบรอบ1 เดือนวันครบรอบเดือนเดือน2 อาทิตย์อะไรอย่างงี้ยังอ่ะแบบว่า
anniversary อะไร
เออแบบมียังอ่ะแบบครบรอบ2 เดือนครบรอบ3 เดือนอะไรเงี้ยฮะ
มีไหม
แล้วมึงรู้จักเขาได้ไงแต่มึงลองยืนเฉยๆดิมึงเอามือมึงออกจากไอ้คีย์บอร์ดดิ
อ่า
เออแล้วมึงลองยืนคุยกับกูดีๆดิเออมือมึงแบบอยู่เฉยๆดิน่ะ
ละตัวเลยอ่ะปั๊บปั๊บป๊อปแปะปั๊บ
เออมึงทำตัวแบบยืนแบบให้เฉยๆแบบนิ่งๆมั่ง